สวัสดีจ้า
จ้าสวัสดีลูก
คุณยายชื่ออะไรคะ
ฉันนะ
จ้า
ชื่อทองอิน
อายุเท่าไหร่คะ
อะไรนะ
อายุเท่าไหร่จ๊ะ
101 ปี
โอ้ยายกินอะไร
อ๋อ
ทำไมแข็งแรง
ยายนี่ บ่ได้กินของดีดอกแต่ก่อนเขาอยู่บ้านเขาก็กินธรรมดากินพริกกินผักกินปูกินปลาหากินเนาะ
อืม
บ่ค่อยได้ไปโฮงเจ๊กบ่ได้ไปซื้ออยู่ซื้อกินนำเขา
จ้า
แล้วบ่มัก หากินกินปูกินปลากินปลาร้ากินโอ้ปลาร้าเนี่ยมักที่สุด
บ่ครับบ่
จ้า
<laughs>
<laughs>
หากินเนาะจังค่อยได้กินเนาะคุณยายเนาะสุขภาพแข็งแรงกิน
เดี๋ยวนี้ก็ต้องให้เขาไปซื้อมาทีละหน่อยปลาร้า เขาบ่ให้กิน เขาบอกว่ามันบ่ดี
จ้า
ต่อสุขภาพ
มันบ่ดีแล้วก็ชอบ <laughs>
รู้สึกยังไง
อัน รู้สึกจั่งใดอันนายกดำเอาของมามอบให้คุณยาย
เพิ่นก็เอามาหลายอย่างฉันก็ลืมจากอย่างนี้หลายอย่างเพิ่นเอามา
ดีใจบ่
โอ้ยก็ดีใจนะเนาะขอบคุณเพิ่น
เนาะ อืม
คุณยาย ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อความจริงมันก็ชื่อแชลม ที่
อ๋อ
เขาทำชื่อพีช นางแคม
นางแช่ม <laughs> เออ
มาก็นางแอม นางแคมเปลี่ยนทุกวีสายบัตร
จ้า อายุเท่าไหร่แล้ว อายุเท่าไหร่จ๊ะ
ที่ เอา105 ปี
105 ปี
105 ปี
โอ้
โอ้
ยายกินข้าวกับอะไร
เดี๋ยวบอกมีชูบางทีก็ปลาบางทีก็
อืม
ไก่บางทีก็ปลาไอ้หมู
จ้า อืม
เขาไม่ให้อดดอก
จ้า ไหนร้องเพลงโคราชให้ฟังหน่อย
ไม่ละหมอถ้าเช่นไม่หมอก็ยังมีสามี อย่าเปิดดีกันไปเอ้ยนะแม่ อยู่เป็นซุมเป็นมวนนี่เป็นขวัญเป็นมิ่งรู้ไหมเราว่าผู้หญิงก็เกิดมาเป็นแม่น้องไม่แค่เป็นไหมมันก็เจอเขาใจ
<laughs>
เป็นมังไม่กินหน่วยกล้วยป่าบนปอก ยังผูกรอกบนโปง ยังหยับยังยำยังคำยังยีที่ยังยีไม่ดีอาก็ยังเป็นอย่างยิ่ง <coughs> ทำตนตัวใหญ่ ก็อย่าน่าใส่ตัวหญิงง่ายๆผู้ใหญ่อยากไม่มีตัว อยู่
เออ
<laughs> ที่
เยี่ยม
ด่าอะไรก็ขออภัยนะ
จ้า